สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เดอะ เบสท์นะครับ คลิปนี้ขอเป็นประวัติการณ์ได้ไหม ผมไหว้เลยครับผมทุกคนครับ กดไลค์คลิปนี้ให้ผมขอ 1,000 ไลค์ได้ไหมไม่ถึง 1,000 ไลค์นานมาก เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยผมจะอุทิศตัวอุทิศตน ผมเนี่ยจะเสียสละเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้รับชม skin ระดับ mythic ของ AK117 ภายในวันแรกนะครับ ผมบอกเลยว่ามันไม่มีใครบ้าทำหรอก แต่ว่าผมจะทำเพื่อทุกคนจริงๆครับอะไรครับเดี๋ยวผมขอแจ้งข่าวก่อนนะครับในตอนนี้เนี่ยก็อัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ re-rank นะครับผม CP คูณ2นะครับ Battle Pass ใหม่นะฮะ แล้วก็กิจกรรมกล่องฟรีหรือว่า skin ฟรีมาแล้วนะครับ แต่ว่า 1,000 ไลค์นะ ถ้าไม่ถึงนี่ผมจะไม่ทำและช่องอ่ะอุ้ยงอนเว้ย <laughs> แล้วผมเพิ่งตื่นด้วยทุกคน โอเคมาเดี๋ยวเรามาอัปเดตก่อนละกัน เดี๋ยว Battle Pass เดี๋ยวผมจะไปทำอีก EP นะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงกิจกรรมก่อนเลยนะครับ เพราะในตอนนี้เนี่ยกิจกรรมเรื่องของกล่องนะครับเปิดฟรีเนี่ยมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมขออธิบายเล็กๆน้อยๆก่อนได้ไหมว่ามันทำยังไงนะครับสำหรับสายฟรีนะครับมันได้รับจริง ๆ มันได้จริง ๆ ครับ มันแจกฟรีจริง ๆ โอเคเดี๋ยวผมจะอธิบายทีละนิดแล้วกันนะครับหนึ่งเลยเนี่ยมันจะมีเรื่องของโทเค็นนะครับที่เราเอาไว้สำหรับการแลกเปลี่ยนอะไรต่างๆนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งเลยเนี่ยมันก็จะมีภารกิจนะครับที่ทำให้เราทำเพื่ออัพเลเวลนะครับและนี่ข้างล่างเนี่ยมันเป็นการอัพเลเวลเพื่อที่จะได้เปิดกล่องในแต่ละกล่องนะครับสิ่งที่เราจะได้เนี่ยผมบอกเลยว่ามันมีหลายอย่างมากนะครับที่น่าสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเลยนะครับมันเป็นเรื่องของกล่องนะที่มี camo ที่โคตรสวยเลยนะครับแล้วก็กล่องหน้าตาแบบนี้นะครับผมกล่องหน้าตาแบบนี้เนี่ย <coughs> โอ้โหเพิ่งตื่นมันก็คือกล่องที่แบบว่าสุ่มนะครับว่าเราจะได้เนี่ยกล่องอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายทีละนิดนะครับแต่เนี่ยมันก็จะมีการอัพเลเวลด้วยนะครับเล่นไปทำภารกิจไปนะครับก็จะได้กล่องพวกนี้มานั่นเองกล่องสีแดงเนี่ยมันก็จะเป็นแบบว่าระดับ mythic บ้างหรือว่า legend บ้างนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนจะดวงดีนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีได้รับแบบว่าจริง ๆ เลยแล้วกันนะครับผมอันในตัวแรกนะครับก็คือ match หรือว่าการเล่นนั่นเอง ก็คือมันจะมีการท้าทายรายวันนะครับผมนี่ก็คือให้เราเล่นไปเรื่อยๆนะครับ3แมตช์ต่อวัน ก็คือมันจะ limit 3แมตช์ต่อวันแล้วก็ถ้าเราเล่น1แมตช์ไปแล้วเนี่ยเราก็จะได้ 1 กล่อง จากนั้นเราก็จะสุ่มจิ๊กซอว์นะครับเพื่อที่จะได้รับนั่นเองเดี๋ยวผมจะอธิบายทีละนิดเนาะอันนี้คือวิธีการรับก่อนนะครับก็คือแมตช์เล่น 3 ครั้งต่อวันนะครับก็จะได้สุ่ม 3 กล่องต่อวันนะครับ ต่อไปก็จะมีเรื่องของ Battle Pass นะครับ อันนี้สำคัญมากๆ คือตัว Battle Pass เนี่ยเห็นไหมว่ามันจะมีสายฟรีก็ได้รับนะครับ เห็นไหมสายฟรีก็ได้รับการสุ่มกล่อง 1 กล่องนะครับ หรือไม่ใช่สายฟรีเนี่ยก็จะได้เป็นกล่องสำหรับไม่ใช่สายฟรีด้วย แต่ว่ามันเป็นกล่องเดียวกันนะครับ ก็จะมีโอกาสสุ่มได้เยอะเหมือนกันนะครับ เห็นปะมีหลายกล่องมากๆ คือเยอะมากๆนะครับผม Battle Pass ก็ได้กล่องมาเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับการแลกนะ ต่อไปก็จะเป็น Token Pass นะครับ Token Pass ก็คือที่ผมอธิบายเมื่อกี้นั่นเองนะครับ ก็คือการอัพเลเวลเล่นไปตามภารกิจนั่นเองนะครับ ก็จะได้เจ้าตัว Level Pass มานั่นเองนะครับ เพื่อที่อัปเกรดเลเวลไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะได้รับของรางวัลนั่นเอง คือเราต้องมีโทเค็นนั่นแหละ เนี่ย ถ้ามีโทเค็น40 อันเนี่ย มันก็จะอัพเป็นอีก1เลเวลนะครับ มันเป็นการเก็บแต้ม Secret Chance นะครับ Token Pass หรือกิจกรรมอะไรต่างๆนี่แหละก็คือเก็บโทเค็นของเขานะครับ เพื่อที่จะอัปเกรดเลเวลเนาะ คือภารกิจต่างๆ ที่ผมอธิบายมาเมื่อกี้เนี่ย มันคือภารกิจทุกอย่างนะครับ มันจะ มีส่วนที่จะได้รับเนี่ยก็คือเจ้าตัวชิ้นส่วนหรือว่าจิ๊กซอว์นะครับในการได้รับชิ้นส่วนหรือของต่างๆนะครับถ้าทุกคนสังเกตเนี่ยก็ถ้า AK117 เนี่ยมันก็จะได้ 500/500 นะครับถ้าทุกคนมีจิ๊กซอว์ครบ 500เนี่ยทุกคนก็สามารถได้รับ AK117 ฟรีนะครับแล้วก็ถ้า 200 เนี่ยก็จะได้เป็น Stun Baton นะครับมันจะเป็นแบบมีดระดับ Legendary นะครับ เห็นไหมว่ามีคนเถียงผมเว้ยว่ามันไม่ใช่ Legendary จะบ้าได้ไงมันเป็น Legendary เพราะว่ามันมีเอฟเฟกต์มีคนเถียงผมอยู่นะครับ แล้วก็จะมี CR56 อีกนะครับ ก็เป็น 200 ใบนะครับ และก็จะมีคำถามอีกนะครับว่าถ้าผมเก็บไม่ทันล่ะ ผมบอกเลยว่าชิ้นส่วนนี้เนี่ยมันไม่ได้เก็บครั้งเดียวแน่ๆครับ คือถ้ากิจกรรมนี้มันหมดไปนะผมคิดว่าอีกรอบมันก็จะมาในกิจกรรมนี้ แล้วก็ชิ้นส่วนเนี่ยมันก็จะไม่หายไปนะครับ แต่ว่ายังไงแล้วก็ผมคิดว่ารีบดีกว่านะครับผมทำภารกิจทุกอย่างที่มันสามารถรับไอตัวกล่องนี้นะครับผมต้องทำภารกิจให้เร็วที่สุด และก็ทำให้ครบภายในวันวันนั้นนะครับมันจะมีภารกิจรายวันอะไรด้วยนะครับก็อย่าข้ามนะครับผมเดี๋ยวทุกคนจะไม่ได้รับ AK117 ฟรีนะครับแล้วจะมีคำถามอีกหนึ่งคำถามว่ามันจะได้รับแบบ 100% หรือเปล่าสำหรับผมแล้วเนี่ยผมคิดว่า 90% นะครับบางทีอาจจะมีคนดวงเกลือเกินนะครับจนแบบสุ่มไม่ได้การ์ดระดับ Mythic เลยเนี่ยอาจจะเป็นไปได้นะครับถ้าสังเกตในตอนนี้นะครับเห็นไหมว่าผมเนี่ยก็ได้ AK117 เนี่ยความคืบหน้าเนี่ย5/500 แล้วนะครับผมเปิดกล่องแรกเล่นๆเนี่ยผมก็ได้แล้วนะครับเปอร์เซ็นต์มันโอเคมากนะครับแต่ว่าในวันนี้ผมจะเปิดให้ทุกคนดูเลยนะครับแบบใช้เงินแก้ปัญหาครับผมขอ 1,000 ไลค์นะครับถ้าไม่ถึง 1,000 ไลค์ผมไปทำแล้ว <laughs> งอน <laughs> ก็คือมันจะมีแถบร้านค้าจิ๊กซอว์อยู่ขวามือบนนะครับกดไปปึ๊กเจอแล้วฮะตัวนี้ก็คือมันสามารถใช้ CP ในการซื้อได้ครับเห็นไหมว่า CP ในการซื้อได้นี่บอกเลยว่าแบบโอ้โห ทางผมแหละงานเนี้ยจริงๆผมไม่ควรที่จะมาเสียเงินอะไรแบบนี้นะแต่ว่าผมจะซื้อให้ทุกคนนะครับแต่ ผมขออย่างหนึ่งคือผมเนี่ยขอไปเปิด Battle Pass ก่อนได้ไหมผมคิดว่าผมเปิด Battle Pass เนี่ยผมว่าผมคุ้มนะครับแต่ว่าเดี๋ยว Battle Pass เดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกทีนึงแต่ว่าผมขอเปิดไปก่อนเนาะผมขอไม่อธิบายอะไรเยอะนะครับแล้วผมก็จะซื้อแบบรวดเร็วไปเลยนะครับผมเดี๋ยวนะทำไมเสียงมันไม่มีวะเนี่ยเฮ้ย ทำไมเสียง Battle Pass บั๊กวะโอเคผมได้กล่องมาเยอะมากแต่ว่าผมยังไม่เปิดนะครับแล้วก็ผมจะซื้อครั้งเดียวนะครับไปจนถึงเลเวล50นะครับภายในวันนี้จบๆเลยครับใช้เงินแก้ปัญหาเลยครับผมวันเดียวเลเวล50จบไม่ต้องอะไรเยอะผมทำเพื่อทุกคนจริงๆนะเนี่ยผมกัดฟันเลยอะผมกัดฟันเลยผมเห็นว่ามาซื้อได้นะผมจะให้ทุกคนเห็นแบบคนติดตามผม FC ผมต้องเห็นคนแรกดิวะไม่ได้โอเค Battle Pass ผมก็เลเวล50ไปที่เรียบร้อยนะครับจากนั้นผมก็เข้ามาที่กล่องเก็บของนะครับนี่เห็นไหมผมก็จะมี Secret Chain Epic นะครับอยู่18กล่องผมก็จะทำการเปิดไปเลยแบบ18กล่องเลยนะครับเพื่อที่จะเห็นได้ว่าได้อะไรบ้างนะครับไปเลยอุ๊ย อันนี้คือการเปิดนะครับผมมันสามารถแตะ3ครั้งเพื่ออัปเกรด1กล่องเนี่ยมันจะได้2กล่องได้นะครับปึ้ง ปักโอ้โหยังอยู่ที่ Epic นะครับไปอีกรอบปังเฮ้ย ได้ Legendary นะครับได้รับมา8อันแต่ว่ายังกดได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ปังเฮ้ย ได้ระดับ Mythic ครับผมโอ้โหได้มา4อันโอเคได้ลด CP ไปอีกนิดละ โอเค โอ้ยดูดิดูดิโอ้ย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 เฮ้ยแล้วผมได้ไอ้ camo ตัวนี้มาด้วยนะครับผมนี่คือ6กล่องผมสามารถเลือกได้หรือว่าสุ่มวะเนี่ยถ้าเลือกได้เดี๋ยวผมโอเดนก่อนเลยมาเปิด โอ้มันสุ่มนะครับผม ได้ฟาวันนี่ คือลวดลายที่แบบโอ้ยเท่ เท่จ๋าพ่อจ๋าผมเปิดให้ทุกคนดูเลยว่ามันสุ่มยังไงโอ้โหได้ SVD ไป1กล่องสุวิเบตได้อยู่นะเปิดไปอีกหนึ่ง HDR เปิดไปอีก FR 56โหไม่ได้เล่นเลยพวกนี้ แหลก53โอ้โหจะรั่ว <laughs> แล้วก็ถ้าดูในตอนนี้นะครับผมก็ได้ไปทั้งหมด15ชิ้นแล้วนะครับแต่ผมจะไม่เสียเวลานะครับใครจะว่าผมบ้าผมก็บอกผมบ้าไปเถอะผมไม่สนนะครับผมจะทำเพื่อ FC นะครับผมโอเคก็ผมมี15ใบนะครับตอนนี้ผมขาดอยู่ทั้งหมด485ใช่ไหมผมก็เขียนไปเลยผมก็ลุ้นอยู่ว่าผมแบบจะเสียเท่าไหร่นะครับโอ้โห CP ที่ผมจะเสียไปทั้งหมดนะครับก็คือ 11,155 CP นะครับสำหรับเจ้าตัว AK117 ระดับ Mythic แดงเสียเวลาไปทำไมเปิดไปดิปึ้ม 1,000 ไลค์ไม่ถึงผมงอนจริงแค่ทุกคนกดไลค์ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนผมแล้วนะครับไปแล้วก็ไปคอมเมนต์ในแฟนเพจของ Garena ด้วยบอกว่า The Best ได้แล้วนะครับอะไรอย่างนี้ <laughs> นี่นะครับผม AK117 ถ้าเรากดเข้ามาแล้วหน้าต่างการแรกก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็มีชิ้นส่วนครบแล้วเดี๋ยวเรากดเลยดีกว่านะครับตอนนี้ผมแบบครอปหน้าจอผมกลัวภาพมันแบบไม่เต็มจอกดแรกแล้วนะครับผมกดแรกนะครับยืนยันนะครับปึ๊ก โอ้โหเว้ย โอ้โห ว้าว พระเจ้าจอดผมได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ AK117 Lava Remix ครับผม เชียบอกเลยว่าใครมันจะบ้าขนาดผมวะเนี่ยฟรีๆไม่เอานะครับ <laughs> โอ้จะรั่วแต่ทำไมอ่ะใช้กอดเท่ก่อนอ่ะ ไปต่อครับแต่ว่ามันยังไม่จบแค่นี้นะครับก็คือเราเนี่ยจะต้องทำการเซตก่อนนะไม่จบแค่นี้ AK117 จริงๆระดับ Mythic เนี่ยมีอยู่2กระบอกนะครับผมก็มีกระบอกนี้แล้วก็อีกกระบอกใหม่ โอเคผมสวมใส่ไปก่อนเลยและนี่นะครับเห็นไหมว่าแถบล่างนะครับมันก็จะบอกว่าเลเวล Mythic ของคุณเนี่ยคือเลเวล0นะครับภารกิจของผมยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับผมนี่ครับคือมันสามารถอัปเกรดได้นะครับเดี๋ยวมาดูก่อนนะครับถ้าอัปเกรดไปเลเวล1เนี่ยอันนี้ไม่ฟรีแล้วนะครับผมอัปเกรดนี่ไม่ฟรีแล้วนะที่ทุกคนจะได้เนี่ยก็คือได้แค่กระบอกเปล่าๆนะครับผมที่จะฟรีนะครับแต่ว่าถ้ามาอัปเกรดต่อเนี่ยคือไม่ฟรีนะครับแล้วก็ผมเนี่ยจะมาสาธิตให้ดูนะครับว่าถ้าไม่อัปเกรดจะเป็นยังไงเนาะแต่ว่าถ้าเป็นเลเวล1เนี่ยเห็นไหมว่ามันจะได้เป็นสติกเกอร์นะครับโบนัสสติกเกอร์แล้วก็จะมีรางวัลของแต่งนะครับของแต่งระดับ Mythic นะครับผมคือสามารถแต่งได้เท่กว่ากระบอกปกตินั่นเองแล้วก็มาอัพเป็นเลเวล2นะครับก็จะมีเอฟเฟกต์สังหารนะครับคือเอฟเฟกต์สังหารเนี่ยก็ จะอัปเกรดด้วยนะ2 combo สังหารก็เปลี่ยนเอฟเฟกต์4 combo ก็เท่ขึ้นนะครับแต่ว่ามี6แน่นอนไม่มีป่าวะ <laughs> ไม่มี มีถึง4 combo นะครับก็คือจะหมุนๆแบบนี้แหละก็เท่ดีนะครับต่อไปเลเวลที่3นะครับก็ได้เป็นลวดลายที่เพิ่มมากขึ้นนะครับเดี๋ยวปกตินะมันจะเป็นแบบนี้ส่วนถ้าเราเปิดนะครับปึ้ง มันเหมือนจะมี อะไรไม่รู้อ่ะแบบจะงอยมาเพิ่มอ่ะเนี่ยให้มันดูเต็มขึ้นหน่อยเห็นปะถ้าปกติมันจะประมาณนี้แต่ถ้าปึ้งเห็นปะมันก็จะดูเต็มขึ้นนะครับมันมีกรอบอะไรเพิ่มเข้ามานะครับแต่ผมรู้สึกว่าก็ปกตินะไม่ได้มีอะไรแบบหวือหวามากนะครับต่อไปก็จะมีโบนัสนะครับ First Blood นะครับสำหรับใครที่อัพมาเลเวล3ก็จะได้กรอบ First Blood นะครับอีกนิดนึงก็จะได้กรอบ First Blood อีกทีนึงมันจะเป็นมินิกรอบนะครับต่อไปก็เลเวล4เนาะส่วนเลเวล4เนี่ยมันจะเป็นแสงปากกระบอกปืนนะครับแสงปากกระบอกปืนมันก็จะเป็นเส้นๆแบบนี้เนาะทุกคนเห็นไหมแสงปากกระบอกปืนมันก็จะเป็นเส้นๆแบบนี้เลยแล้วก็จะมีโบนัสชื่อนะครับสีชื่อของเรานั่นเองโอ้โหดูดิโคตรเท่อะ โอ้ไฟฟ้าสายฟ้าโอ้โหสายฟรีวะเนี่ยโคตรตึงส่วนต่อไปเลเวลที่5นี่มันสุดมากๆนะครับถ้าหากว่าเราดูดีๆอ่ะตอนปกติตอนแรกนะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้แต่ถ้าหากว่าเรากดอัพมาจนถึงเลเวล5นะครับ skin มันก็จะเป็นแบบนี้ตรง โอ้โห เต็มพิกัดกัดพี่เต็มดูดิดูดิ oh my god ฮะโคตรเฟี้ยวโคตรมาและที่สำคัญเลยนะครับถ้าอัพมาเลเวล5ก็สามารถแชร์ได้นั่นเองนะครับแล้วก็มีกรอบชื่อของเราแล้วก็ตอน MVP ก็จะมีกรอบชื่อนะครับจริงๆตอนนี้เนี่ยผมไม่ได้อัปเกรดเนี่ยมันก็มีของแต่งแล้วนะก็คือของแต่งปากกระบอกปืนเห็นปะก็ปากกระบอกปืนแดงแปรดเท่ๆแบบนี้ก็มีแล้วนะครับก็มีของแต่งของลำกล้องปืนนะครับเห็นไหมลำกล้องปืนก็ยาวขึ้นนะครับอันนี้ยังไม่ได้อัปเกรดนะก็มีของแต่งให้แล้วนะครับพานท้ายแบบไม่ติดพานท้ายนะครับก็สั้นลงนะครับ magazine ในตอนแรกมันจะประมาณนี้แต่ว่าพอใส่ magazine อันนี้ก็จะยาวขึ้นมีไฟพ่นตรง magazine ด้วยนะครับแล้วก็ใต้ลำกล้องนะครับนี่มีขาจับตอนแรกมันเป็นแบบนี้ใช่ปะแต่ว่าเราใส่มันก็จะเป็นแบบนี้โอเคแต่ว่าผมจะถอดปากกระบอกปืนออกนะครับพอตอนถือหน้าล็อบบี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมเห็นไหมโคตรเฟี้ยวอ่ะนี่คือยังไม่ได้อัปเกรดอะไรเลยนะอันนี้ผมจะไม่อัปเกรดอะไรนะครับแล้วผมก็จะปรับกราฟิกแบบสูงสุดนะครับปรับเอฟเฟกต์ทุกอย่างให้สูงสุดนะครับผมสุดเท่าไหร่ใส่ให้หมดนะครับแล้วผมจะไปให้ทุกคนดูก่อนนะครับสำหรับยังไม่ได้อัปเกรดนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปดูอัปเกรดอีกทีนึงเนาะโอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูตอนที่ยังไม่ได้อัปเกรดหรือว่าถ้าทุกคนได้รับมาแล้วจะเป็นแบบนี้เลยนะครับไปดูเลยดีกว่าครับ
ละหรือว่าจะเป็น
Over Top Up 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 ร้านเติมเกมที่โคตรจะคุ้มสำหรับใครที่เป็นสายเติม มีทั้งความสะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย และวิธีการเติมก็ง่ายๆตามสไตล์ครับแน่นอน วิธีที่ 1 ทุกคนก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอที่ทุกคนรับชมอยู่ จากนั้นก็เลือกแพ็คที่ทุกคนอยากเติม จากนั้นก็โอนเงินตามจำนวน และสุดท้ายก็ส่ง ID ให้ทางร้านเติม แค่นี้ทุกคนก็รอ CP เข้าตัวได้เลย spoil ให้นะครับ แป๊บเดียว และในตอนนี้ร้าน Over Top Up ก็มีโปรโมชั่นใหม่ เริ่มต้นตั้งแต่หลักร้อย แล้วอย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับ คุ้มกับเติมในเกมเยอะมาก และถ้าใครสนใจก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย มันง่ายไหมเลยครับน้องสาว
ไปสิครับ รออะไรอ่ะ
ก็จะ ประมาณนี้ครับ โอ้ my god โอ้ สวยมากสวยไปแล้วมันสวยเกินไป โอ้พี่จ๋าพ่อจ๋าโอ้เดี๋ยวมันจะมีเรื่องของ scope ด้วยนะครับเดี๋ยว scope เดี๋ยวผมจะ เอาให้ทุกคนดูอีกทีนะครับ คือตอนนี้ scope มันสามารถอัปเกรดได้แหละแต่ผมขอมาดูด่านที่มืดๆนะครับเพราะว่าผมอยากเห็น skin แบบชัดๆเนาะขออีกรอบหนึ่งได้ปะ โอ้โหพี่น้องครับ 1,000 ไลค์ให้ผมได้หรือเปล่าล่ะ โอ้โหดูดิ โอเคเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของ scope กันก่อนไหมมาดู scope กันดีกว่าครับปึ้งนี่ครับถ้าทุกคนยังไม่ได้อัปเกรดอะไรเลยคือ scope โคตรดี scope ดีมากโอ้โหผมว่าไลฟ์วันนี้ผมเล่นแต่ AK117 แล้วแหละดู scope ดี scope ดีมากครับทุกคน scope คือดีดีเลยอะไม่ต้องมีเป้ากลางจอแล้วอะดูดิโอ้โหเท่มากผมว่าทุกคนนี่อยากได้แล้วเนี่ยตอนสไลด์ตอนวิ่งก็ประมาณนี้นะครับใครที่บอกว่าวิ่งถือมือเดียวยังไงพี่เบสแบบนี้เลยครับผมระดับ mythic ครับถือมือเดียวได้ครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันสักหน่อยแล้วกันว่าเสียงของเขาเป็นยังไงเนาะ อุ้ยพอยิงแล้วมันโป้งแง่โป้งแง่นะครับผม เดี๋ยวมาลอง reload กันดูนะครับผมคิดว่า reload ก็น่าจะเท่อยู่นะไป What the มัน reload ยังไงวะเนี่ย วิปืนนี้มันเป็นปืนแคปซูลดูดิ reload แล้วเอาแคปซูลยัด อ๋อเท่เกินลูกพี่ โอ้ my god โอเคต่อไปเดี๋ยวเราก็จะลองดูเอฟเฟกต์สังหารนะครับผมเอฟเฟกต์สังหารปกติเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันมืดๆอย่างนี้แหละมันเห็นชัดจริงๆนะครับเอาตัวนี้ตัวแรกเลยปะ เหมือนว่าจะเป็นอะไรหมุนๆเรื่อยๆแบบควาบควาบไปนะครับผมเหมือนโดนลักพาตัวอะไรสักอย่าง แต่ว่าใน skin นี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามีอัปเกรดหลังสังหารหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้2 kill อ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูดีกว่าผมคิดว่ามีว่ะอัปเกรดหลังสังหารมันต้องมีดิระดับ mythic ตอนนี้ก็ ไม่รู้อ่ะดูไม่ออกนะครับโอเคเดี๋ยวลั่นอีกสัก2ตัว แต่เอฟเฟกต์คือเท่แล้วก็ scope คือเท่มาก ผมไม่แน่ใจว่ามันอัปเกรดหรือเปล่าวะตอนเนี้ย มันสีมันจะเยอะขึ้นปะหรือคิดไปเองวะเนี่ย อันนี้ผมไม่แน่ใจจริงๆ โอ้ my god เฟี้ยวจัดเลย จะบอกยังไงดีเนี่ยทุกคนพอผมมาจับจริงนี่คือโคตรเท่ โอเคลั่นไปให้หมด ไม่รู้อะเอฟเฟกต์สังหารเพิ่มไม่เพิ่มไม่รู้อะ <laughs> โอเคตอนนี้ก็10 kill เวลาน่าจะไม่มีแล้วมั้งโอเคก็ประมาณนี้ถ้าใครยังไม่ได้อัปเกรดนะครับก็จะได้ประมาณนี้เลยนะเดี๋ยวเราไปใส่เซตอัปเกรดกันดีกว่าครับแต่ว่าในตอนนี้การ์ดอัปเกรดของผมอ่ะคือมีอยู่0ใบนะครับผม0ใบนี่มันไม่ได้นะครับมันต้องไปสุ่มก่อนนะครับแล้วคือถ้าจะสุ่มมาจนถึงเลเวล5เนี่ยก็ต้องใช้ทั้งหมด 1,975 ใบนะครับไปเดี๋ยวเราไปสุ่มกันก่อนดีกว่าครับผมขออนุญาตทุกคนนะครับหน้าสุ่มผมขอทำหน้าแบนๆหน่อยนะเพราะว่าภาพมันไม่เต็มนะครับอะไรวะเนี่ยเฮ้ยทำไมมันเป็นหน้าของตัวไท19วะเอ้ยแต่ว่ามันก็อีกนิดเดียวเปิดอีก50ครั้งผมได้การันตี250ใบผมเปิดไปเลยดีกว่า CPU ผมตอนนี้มีผมขอตั้งเครื่องคิดเลขก่อนนะรอบนี้ทุกคนก็จะได้รู้เลยนะครับผมว่าเสียการสุ่มการ์ดเพื่ออัปเกรดไปเลเวล5เนี่ยเท่าไหร่นะครับโอเคไป1ครั้งซื้อ ผมคิดว่าผมน่าจะต้องข้ามช็อตนี้วะ แล้วก็เกลือด้วยไง80ไม่มาเลยครับมีแต่10 30โอ้โอเคอีกรอบหนึ่งนะครับโอ้โห40 2รอบเองโอ้โหไม่อันนี้เกลือนะครับผมเราต้องได้80บ้างนะครับ โอ้โห40 30ไม่มี80มาเลยครับ เกลืออยู่นะอ๋ออีกรอบหนึ่ง30โหเกลือมากทุกคน โอเคผมเปิดอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวผมน่าจะเปลี่ยนตู้ก่อนเฮ้ยได้80รอบหนึ่งครับโอเคสวยแล้วก็ได้การันตีอีก250ใบ เรียบร้อย <laughs> คือมันไม่มีตู้ของ AK117 เว้ยทุกคน ไม่มีตู้ AK117 โอเคเปิดไปเลยครับโอ้โหอันนี้เกลือที่สุดแล้วอันนี้คือโคตรเกลือ โอ้โหไม่มีเสียงแบบฟริ้งเลยอะ เอ้ยแต่ว่าตอนนี้ผมเริ่มแล้ว 1,700 ละใกล้ละ โอ้โหเริ่มใกล้ก็เริ่มริบหรี่โอเคเหมือนจะได้แล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูครับโอ้ยยังนี่หว่า <laughs> โอเครอบนี้แหละได้แน่นอนครับรอบนี้ได้แน่นอนนี่ครับมันใช้ทั้งหมดเนี่ย 1,975 แต่ว่าผมมี 1,990 ผมคิดว่าต้องมาคำนวณ CP ก่อนว่าเสียไปทั้งหมดกี่ CP ในการอัปเกรดเมื่อกี้นะครับเสีย CP ทั้งหมดในการอัปเกรดหรือว่าซื้อการ์ดเมื่อกี้นะครับก็คือ 11,700 CP นะครับ 11,700 CP นะครับก็ทุกคนไปตีเอาเองนะครับว่าเสียเท่าไหร่นะครับแต่ว่า skin นี้ยังไงมันก็10,000อะถ้าแบบรวมอัพอะนะโอเคเดี๋ยวผมจะอัปเกรดไปจนถึงเลเวล5เลยดีกว่านะครับในรอบแรกเลยปะนี่ครับอันนี้ก็เลเวลที่1นะครับได้เป็นของแต่งนะทุกคนแล้วก็มีโบนัสสติกเกอร์มาให้ด้วยนะครับต่อไปเลเวลที่2นะครับก็ได้เอฟเฟกต์สังหารนะครับที่อัปเกรด combo นะครับจนถึง4 kill นั่นเองถ้า4 kill เอฟเฟกต์ก็จะมากขึ้นนะครับแล้วก็จะได้ charm มาด้วยนะครับต่อไปเลเวลที่3นะครับก็ได้เป็น เอฟเฟกต์ skin ที่สวยมากขึ้นนะครับผมสำหรับเลเวลที่3แต่อันนี้ผมจะไม่รีวิวแล้วนะผมจะข้ามไปเลเวล5เลยแล้วกันนะครับ ต่อไปเลเวลที่4นะครับก็ได้แสงปากกระบอกปืนแล้วก็สีชื่อของเรานะครับโคตรเฟี้ยวต่อไปเลเวลที่5นะครับก็จะได้เป็นเอฟเฟกต์ของตัวปืนที่หนาแล้วก็เต็มมากขึ้นนะครับแล้วก็สามารถ drop ปืนให้เพื่อนได้นะครับผมหรือแชร์ปืนให้เพื่อนได้นั่นเองโอเคเรียบร้อยครับตอนนี้ผมก็อัปเกรดมาจนถึงเลเวล5แบบเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่ผมคิดว่าสิ่งที่ทุกคนก็น่าจะอยากเห็นมากๆเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องของ camo นะครับเดี๋ยวผมก็จะให้ทุกคนดูลวดลาย camo นะครับแต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวก่อนคือมันจะมีเรื่องของแสงปากกระบอกปืน นี่ครับมันสามารถกดมาใส่ได้นะครับ อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าลวดลาย mythic นะครับ ก็นี่แหละมันจะมีอัปเกรดได้นะ ถ้าเราเปิดมานะครับ คือถ้าอัปเกรดเลเวล3ก็ได้ลวดลายนี้ ถ้าอัปเกรดเลเวล5ก็จะได้ลวดลายนี้เนาะ แต่ว่าผมใส่เลเวล5เลยแล้วกันนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับเรื่องของ scope นะครับทุกคน อันนี้ทุกคนน่าจะอยากดูมากๆนะครับ คือ scope เลเวล1เนี่ยมันก็จะเป็นสี่เหลี่ยมที่เราเห็นเมื่อกี้เลยนะครับ ต่อไปถ้าเป็นเลเวล2นะครับ เอ๊ะ อ๋อเลเวล2เหมือนมันจะเล็กลงให้กระชับมากขึ้นนะครับ เหมือนมันจะเล็กลงกระชับมากขึ้น ต่อไปก็เลเวลที่ 4 นะครับ ก็คล้ายๆกันว่ะทุกคน มันก็แบบมันก็แค่เปลี่ยนรูปลักษณ์ ผมคิดว่าเลเวล1ก็โกงเท่าเลเวล4มันก็ปกติเลย แต่ว่าผมจะใส่ไปเลเวล4ให้ทุกคนดูก่อนเนาะ ต่อไปเอฟเฟกต์สังหารก็ใส่ไปนะครับ แล้วก็มี charm เมื่อกี้นะครับ นี่เลยตุ้งติ้ง charm ไอตัวเมื่อกี้ก็คือตัวนี้เลยนะครับ นี่ครับทุกคนเห็นไหม charm ที่เราได้จากเลเวลเท่าไหร่ก็ไม่รู้เมื่อกี้นะครับ ผมก็สวมใส่ไปเลยแล้วกัน โอเค ต่อไปอันนี้นะครับ ก็เป็นลวดลาย camo นะครับผม นี่คือถ้าเป็น camo ทองนะครับ ก็เป็นประมาณนี้ โอ้โห พอใส่ camo ทองคือ โคตรแพง โคตรแรง โคตรมา คือมันเป็นทองแบบทอง คลุมแบบคลุมมืดหน่อยอ่ะ เออ เท่มากนะครับ ต่อไปก็เป็นแพลตินัมนะครับผม แพลตินัมก็เท่มาก แต่ว่า มันไม่ค่อยได้ใช้หรอก camo เนี่ย ต่อไปก็เพชรเลยนะครับ เพชรก็โอ้โห ผมว่าเพชรมันเก็บรายละเอียดไปเกินว่ะ ผมว่าเพชรมันนิดนึงว่ะมันหายว่ะรายละเอียดนะ แต่ว่าถ้าสำหรับใครที่ชอบก็จัดครับ ต่อไปลาย season นะครับผมก็มี season ตัวเนี้ยมันเป็น season 4นะครับผม คือ season 4ผมเฟี้ยวปะ โอ้โห บอกเลยว่า season 4ผมโคตรเท่ โหผมมีอะแต่ว่า season นี้หายากหน่อยนะครับผมทุกคนอดทนไว้อดทนไว้ แล้วก็มีตัวนี้ก็เป็น camo ที่หลายๆ คนน่าจะมีนะครับ นี่ของกิจกรรมเนาะอ่ะต่อไป นี่ครับผมจะไหลไปเร็วๆแล้วกันเนาะคืออันนี้เป็นของซอมบี้นะครับผม Nightmare นะครับ แล้วก็ปึ้ง อันนี้เป็นทัวร์นาเมนต์ season 1นะครับผม ต่อไปปึ้ง อันนี้เป็นทัวร์นาเมนต์ season 2นะครับ pause คลิปเอานะครับผมอันนี้ต่อไปทัวร์นาเมนต์ season 3นะครับ ต่อไป season 4ครับผม และต่อไป season ที่ 5 เอ้ย ไม่ใช่ดิ อันนี้ season ที่ 5 และอันนี้ season ที่ 6 นะครับ แล้วก็ season ที่ 7 นะครับผม แล้วก็ season ที่ 8 นะครับ แล้วก็ season ที่ 9 นะครับผม และก็ season ที่ 10 นะครับ และ season ที่ 11 นะครับ ผมคิดว่าผมมีคลิปแยกสำหรับทัวร์นาเมนต์แน่เลย ให้ทุกคนดูชัดๆ12 นะครับ season 12 ก็สวยมากๆเลยนะ จริงๆผมคิดว่า skin นี้สวยนะเนี่ย สวยแบบสวยเลยอะ season 13 นะครับ 14 อุ้ย 14 เข้ามาก 14 เข้ามาก 15 อุ้ย 15 ก็เท่ โอ้ย พ่อขาแม่ขา 16 นะครับ 16 ก็เท่ โอ้ แต่ว่าก็จะมีป้างนี่ครับของ Secret นะครับ โอ้โห ของ Secret โคตรเท่อะของ Secret นี่คือโคตรเข้าอ่ะ ที่ได้จากกิจกรรมนี้เลยนะครับ โอ้ my god เท่เวอร์อะ สุดจัด แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยผมจะไม่ใส่ลวดลายอะไรนะครับ โอเคป่ะ ก็คลิปนี้เนี่ยมันจะยาวเกินแล้ว เดี๋ยวเราไปดูตัวเต็มของถ้าอัปเกรดจนเต็มเลยนะครับผมป่ะไปดูเลยดีกว่าครับ แล้วก่อนที่จะไปรับชมต่อ ใครเนี่ยต้องการที่จะเล่นเกมมือถือบน PC ผมมี emulator ที่เร็วที่สุดในการเล่นเกม Android บน PC มาแนะนำครับ นั่นก็คือ LDplayer เป็นโปรแกรมที่จะช่วยทำให้คุณเล่นเกมมือถือบน PC ได้แบบลื่นไหล พร้อมกับมีเกมมากมายที่ให้ทุกคนเลือกเล่น คำเตือนอาจจะมีบางเกมนะครับที่ผู้พัฒนาไม่อนุญาต อาจจะทำให้ ID ของท่านโดนแบนได้นะครับ อย่างเช่น Call of Duty Mobile ที่ผู้พัฒนาไม่รองรับนะครับ แต่ก็ยังว่าเลยครับ มีอีกเป็นพันเป็นหมื่นเกม ที่รอให้ทุกคนไปลองเล่นบน LDplayer บอกเลยว่าทั้งลื่นทั้งเสถียรเพราะว่านี่คือ LDplayer สำหรับใครที่สนใจ สามารถดาวน์โหลดและลองใช้งานได้ที่ลิงก์ใต้ description วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วถ้าโหลดกันแล้วไปรับชมวิดีโอกันต่อเลยดีกว่าครับ นี่ครับผมพออัปเกรดตัวเต็มนะครับ เห็นไหมว่าตัวปืนมันจะแปลกไปนะครับ เห็นไหม คือไม่เหมือนเมื่อกี้นะครับ ถ้าเอาจริงๆ คือผมคิดว่าไอ้แบบแรกมันเท่กว่าเว้ย ไม่รู้เหมือนกันอะ <laughs> ไม่รู้อะผมไม่รู้ แต่ว่าผมคิดว่าปืนนี้มันมีเอฟเฟกต์เพิ่มหลังสังหารไว้เพราะว่าตอนนี้แสงมันไม่ค่อยมีนะ แล้วก็ scope นะครับ เห็นปะ scope มันก็คล้ายๆกันเหมือนเดิมนะครับ ผมคิดว่าไม่ค่อยแตกต่างกันมากนะ แต่ว่าระดับ mythic เห็นไหมว่าตรงล่าง scope นะครับ มีบอกจำนวนกระสุนด้วยนะครับ โอ้ย บอกจำนวนกระสุนด้วยเด้อ โอเค reload เหมือนเดิมนะครับผม ตอนวิ่งก็ mythic ประมาณนี้ครับ โอเค เดี๋ยวดูลวดลายกันสักหน่อยแล้วกันนะครับ ปั๊บ มันดูเต็มขึ้น มันดูเต็มขึ้น แต่ว่าถ้าถามผมว่ามันแบบมันสวยกว่าแบบแรกเยอะไหม ผมคิดว่าก็ไม่นะ <laughs> ผมคิดว่าก็ไม่นะครับผม มันก็เหมือนเดิมนะ เห็นปะ มันก็เหมือนเดิมนะ ทุกคนคิดเห็นยังไงครับลองคอมเมนต์มาบอกผมได้นะครับ คอมเมนต์คนหนึ่งหลายๆคอมเมนต์ก็ได้นะครับผมคลิปผมเนี่ย <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกต์สังหารก่อนแล้วกันนะครับผม เอฟเฟกต์สังหารก็เอฟเฟกต์2เอฟเฟกต์แรกเนี่ยมันก็เป็นเอฟเฟกต์เดิมเลยนะครับผมไม่มีเปลี่ยนไปนะ พอ2 kill เหมือนจะมีแสงเพิ่มนิดหน่อยจริงๆด้วยครับทุกคน โอเค แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์2 kill แล้วป้อง โอ้โห oh my god คือมันเหมือนกับแบบว่ามีไอตัวแบบไขลานกรงเล็บเข้าหาทั้งสองฝั่ง แต่ว่า4 kill จะยิ่งใหญ่กว่านะครับผม4 kill ยิ่งใหญ่กว่านะ โอ้โห โอ้โห oh my god เนี่ยเห็นปะ ตอนนี้เอฟเฟกต์ปืนมันคือมันเรืองแสงมากขึ้นจริงด้วยนะครับผม คือมันอัปเกรดหลังสังหารนะครับสำหรับ skin นี้แต่ผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะ เป็นไง โอ้โหเท่มากว่ะ โคตรเฟี้ยวอ่ะ และเอฟเฟกต์อะดูดิ โอ้โห เดี๋ยวผมคิดว่าคลิปนี้น่าจะประมาณนี้ เดี๋ยวถ้าอยากไปดูเต็มนะครับ วันนี้ผมจะไลฟ์สดหรือว่า live stream นะครับใน TikTok นะครับ ทุกคนสามารถมาดูได้นะครับใน TikTok ผมก็จะไลฟ์สดเล่นเจ้าตัวนี้น่าจะบ่อยมากๆนะครับ เดี๋ยวลองไปดูไลฟ์สดนะครับ แต่ว่าคลิปนี้นะครับ 1,000 ไลค์นะครับผมทุกคนกดไลค์มานะครับ และเดี๋ยวผมขอไป act หน่อย <laughs> เชด เชดเค ผมคิดว่าหาห้องไม่เจอว่ะ โอ้โห จะ act หน่อยโถเอ้ย ไม่ได้ act เลย K17 โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิว AK117 นะครับ ในเรื่องของการเล่นเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกอีกคลิปนึงแล้วกัน เพราะคลิปนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะนานมากๆนะครับสำหรับการลงนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ อยากเห็นผมเล่นสดๆวันนี้ก็เจอกันได้ใน TikTok นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากๆที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ ไว้เจอกันใน EP หน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ